อ่ะเอาวันนี้มาขึ้นเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะคะ ที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ จงแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสองลบสามสิบหกผลต่างกำลังสองนะคะ ก็คือตรงเนี้ยเป็นลบนะคะ เป็นบวกใช้สมบัติผลต่างไม่ได้นะคะ นักเรียนดูค่ะ x ยกกำลังสองลบสามสิบหกก็จะได้ตัวหน้าเหมือนเดิม เพราะตัวหน้ามันอยู่ในรูปของกำลังสองและยกกำลังสองและ ลบกับตัวอะไรคะ ตัวเหมือนกันคูณกันได้สามสิบหกก็คือหกคูณหกถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นหกยกกำลังสองนะคะ ใช้สูตรผลต่างก็จะได้เป็นหน้าลบหกคูณหน้าบวกหกจะสังเกตว่า พจน์หน้าคือหกพจน์หลังก็คือหกพจน์หน้าคือหกพจน์หลังก็คือหกต่างอยู่ที่อะไรคะ เครื่องหมายนะคะ เป็นลบอันนึงเป็นบวกอันนึง นักเรียนจะเอาเครื่องหมายอะไรขึ้นก่อนก็ได้ แต่เครื่องหมายจะต้องเป็นลบอันหนึ่งและบวกอันหนึ่งนะคะ ถ้าให้ x เป็นพจน์หน้าและหกเป็นพจน์หลัง สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ก็คือพจน์หน้ากำลังสองลบพจน์หลังกำลังสองจะเท่ากับพจน์หน้าลบพจน์หลังคูณกับพจน์หน้าบวกพจน์หลัง ตัวอย่างที่สองจงแยกตัวประกอบของ สามสิบหก x ยกกำลังสอง ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สังเกตว่าตรงนี้เป็นลบ สามารถใช้ผลต่างกำลังสองได้นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนดู สามสิบหก อันเนี้ย x ยกกำลังสอง สามสิบหก ยังไม่ยกกำลังสองนะคะ มันยกกำลังสองแค่ตัวเดียวคือ x ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแปลงก่อนค่ะ ตัวอะไรคะที่เป็นตัวเหมือนกันคูณกันได้สามสิบหก ก็คือหกนะคะ จะกลายเป็น หก x ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ อย่างนี้ก็คือ หก ยกกำลังสองได้สามสิบหก x ยกกำลังสองได้ x ยกกำลังสองนะคะ และพจน์หลัง ตัวอะไรคะคูณกัน ตัวเหมือนกันคูณกันได้สิบเอ็ดนะคะ เออได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จะกลายเป็น สิบเอ็ด ยกกำลังสองนะคะ จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะคะ พจน์หน้าคือ หก x พจน์หลังคือ สิบเอ็ด นะคะ จะสังเกตว่า ต่างกันที่เครื่องหมายนะคะ ต้องเป็นบวกอันนึงและลบอันหนึ่งนะคะ ถึงจะเรียกว่าผลต่างกำลังสองนะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ถ้าให้ x เป็นพจน์หน้านะคะและ สิบเอ็ด เป็นพจน์หลัง สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือพจน์หน้ายกกำลังสองลบพจน์หลังยกกำลังสองจะเท่ากับพจน์หน้าลบพจน์หลังคูณพจน์หน้าบวกพจน์หลัง นะคะ จะเห็นได้ว่าการแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยดีกรีสองนะคะ ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ เขียนเป็นสูตรเพื่อง่ายต่อการจดจำก็คือเขียนเนี่ยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หรือเขียนเหมือนครูเลยค่ะ หน้าก็คือนอหนู หลังก็คือลอลิง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง นะคะถ้าให้ A แทนพจน์หน้าและ B แทนพจน์หลังสามารถเขียนสรุปเป็นสูตรของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองในรูปของผลต่างกำลังสองได้ดังนี้ นะคะ A คือพจน์หน้า B คือพจน์หลัง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง นะคะ อ่ะตัวอย่างที่สามจงแยกตัวประกอบของ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองลบสองร้อยยี่สิบห้าจะสังเกตว่าถ้าเป็นลบใช้ผลต่างได้แน่นอน ถ้าเป็นบวกใช้สูตรผลต่างไม่ได้นะคะ สูตรผลบวกกำลังสองไม่มีนะคะ มีแต่สูตรผลต่าง นักเรียนดูค่ะ อันนี้มันทั้งหมดยกกำลังสองหรือยังคะ ทั้งก้อนเนี่ยยกกำลังสองแล้ว แสดงว่าทั้งก้อนเนี่ยคือก้อนหน้านะคะ เหลือก้อนหลังค่ะ ตัวอะไรคะ คูณกัน ตัวเหมือนกันคูณกันได้สองร้อยยี่สิบห้าก็คือสิบห้าคูณสิบห้านะคะ ดังนั้นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้า นะคะ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เนี่ยคือหน้าลบหลังคูณกับหน้า บวกหลังนะคะ ก้อนหนึ่งเป็น ลบ ก้อนหนึ่งเป็นบวกนะคะ จะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ลบสิบห้าก็เหลือสี่ลบสิบห้าได้ลบสิบเอ็ดต่อมา สาม เอ็กซ์ บวกสี่บวกสิบห้า สี่บวกสิบห้าได้ สาม เอ็กซ์ บวกสิบเก้านะคะ จะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองลบสองร้อยยี่สิบห้าจะเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสิบเอ็ด คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวกสิบเก้า นะคะ ตัวอย่างต่อไป แยกตัวประกอบของ สิบหก นะคะ x ลบห้ายกกำลังสอง ลบกับ ยี่สิบห้า x บวกสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง จะสังเกตนะคะ นักเรียนสังเกตนะ สิบหก นี้ไม่ได้ยกกำลังสองด้วยนะคะ ยี่สิบห้า นี่มันก็ไม่ได้ยกกำลังสองด้วยนะคะ นักเรียนต้องทำก่อนนะ สิบหก ก็คือตัวอะไรคะ เหมือนกันคูณกันได้ สิบหก ก็คือ สี่ นะคะ สี่ คูณกับ x ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อมาค่ะ ยี่สิบห้า นี่มันไม่ได้ยกกำลังสอง นักเรียนต้องหาก่อนค่ะ ตัวอะไรเหมือนกันคูณกันได้ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า คูณกับ x บวกสาม แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง นะคะ อันนี้คือก้อนหน้าทั้งหมด และอันนี้คือก้อนหลังทั้งหมดนะคะ หน้า ลบหลัง นะคะ คูณกับหน้าบวกหลังนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะ ฮัลโหล เออ สอนอยู่ อ่ะนะคะคูณกับหน้าบวกหลัง อ่ะนะคะทีนี้ จะกลายเป็น กระจายสี่เข้าไปนะคะกลายเป็น สี่ x ลบ สี่คูณห้า สี่ x คูณได้เป็น สี่ x ต่อมาลบกับสี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะห้าคูณเข้าไปใน x ได้ลบ ห้า x ลบ ห้าคูณเข้าไปในสามได้ลบ สิบห้า อันนี้คือวงเล็บเดียวกันแล้วนะคะอย่าสับสนวงเล็บนะต่อมาสี่คูณกับ x ได้ สี่ x สี่คูณกับลบห้าได้ลบยี่สิบ บวกด้วยห้าคูณ x ได้ ห้า x ห้าคูณกับสามได้สิบห้านะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งวงเล็บ จะได้เป็น สี่ x ลบกับ ห้า x ได้ลบ x ลบยี่สิบลบสิบห้าได้ลบสามสิบห้า สี่ x บวก ห้า x ได้ เก้า x นะคะ ลบยี่สิบบวกสิบห้าได้ลบห้านะคะ ต่อมา ดังนั้น สิบหกคูณกับ x ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองลบกับยี่สิบห้าคูณกับ x บวกสามยกกำลังสองจะเท่ากับลบ x ลบห้าคูณกับ เก้า x ลบห้านะคะ ต่อมา x ยกกำลังสองลบ สิบหก x บวกหกสิบสี่ลบกับ สี่สิบเก้า x ยกกำลังสองนะคะก้อนนี้ทั้งก้อนยังไม่ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแปลงก่อนค่ะ อ่ะครูแปลงมาได้แล้วใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะจะได้เป็น x ลบแปดยกกำลังสองลบกับสี่สิบเก้ายังไม่ได้ยกก็คือเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้านะคะกลายเป็น เจ็ด x ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ถอดวงเล็บ x ลบแปด x ลบ เจ็ด x ได้ อ่ะอ่ะ x ลบแปดลบ เจ็ด x แล้วก็ x ลบแปดบวก เจ็ด x นะคะพอถอดวงเล็บ x ลบ เจ็ด x ได้ลบ หก x ลบแปด x บวก เจ็ด x ได้ แปด x ลบแปดนะคะเพราะฉะนั้น อ่ะ ครูดึงตัวร่วมออกมาได้อีกนะคะ หก x ลบแปดเดี๋ยวครูดึงออกมานะคะดึงสองออกมาสองลบสองคูณสามได้หกลบสองคูณสี่ได้ลบแปดนะคะครูดึงสองออกมาต่อมาอันนี้ครูดึงแปดออกมาแปดคูณหนึ่งได้แปดก็คือแปดคูณ x ได้แปดนั่นแหละนะคะต่อมาแปดลบแปดคูณหนึ่งได้แปดนะคะ อ่ะก็จะกลายเป็นสองคูณแปดได้สิบหก คูณกับ สาม x ลบสี่คูณกับ x ลบหนึ่ง ต่อมาตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะจงแยกตัวประกอบของ สี่ x กำลังสองบวก สามสิบหก x บวก แปดสิบเอ็ด ลบกับ สิบหก x ยกกำลังสองบวก ห้าสิบหก x บวก สี่สิบเก้านะคะจะเท่ากับ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะยังไม่ได้ยกกำลังสองก้อนนี้ทั้งก้อนก็ยังไม่ได้ยกกำลังสองนะคะครูสรุปรวมเลยนะคะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก เก้า ยกกำลังสองลบกับ สี่ เอ็กซ์ บวก เจ็ด ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะสูตรผลต่างเป็นลบอันหนึ่งเป็นบวกอันหนึ่งนะคะเสร็จแล้วพอได้นักเรียนก็ สอง เอ็กซ์ ลบ เก้า นะคะกระจายลบเข้าไปลบ สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ด สอง เอ็กซ์ บวก เก้า บวก สี่ เอ็กซ์ บวก เจ็ด นะคะ สอง เอ็กซ์ ลบกับ สี่ เอ็กซ์ ได้ลบ สอง เอ็กซ์ เก้า ลบ เจ็ด เหลือ สอง นะคะ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ เก้า บวก เจ็ด ได้ สิบหก ต่อมาดึง สอง ได้นะคะ ลบ สอง ออกมา ลบ สอง คูณ x ได้ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง คูณลบ หนึ่ง ได้บวก สอง ต่อมาดึง สอง ออกมาค่ะ ลบ สอง คูณ สาม เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ ลบ สอง คูณ แปด ได้ สิบหก ต่อมาลบ สอง คูณ สอง ได้ลบ สี่ คูณกับ x ลบ หนึ่ง คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวก แปด นะคะ